พลโทวรเทพบุญยะแม่ทัพภาคที่สามและคณะท่านลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายบ้านประชาชน บ้านห้วยมหาวงหมู่เก้าอยู่ที่แม่สอดตากนะครับท่านผู้ชมคือหมู่บ้านตรงเนี้ยเขาได้รับผลกระทบเต็มๆเลยจากการสู้รบกันระหว่างทหารเมียนมากับกลุ่มต่อต้านนะครับที่เกิดขึ้นในฝั่งรัฐกะเหรี่ยงของเมียนมานะฮะคือบ้านมินลาปันและกระสุนปืนนะครับท่านผู้ชมมันข้ามมาตกฝั่งไทยคือที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ มันถามถามว่ามีข้ามมาไหมมันมีฮะแต่มันไปตกตามท้องไร่สวนนา
ค่ะ อืม
แต่นี่ท่านผู้ชมล่าสุดเนี่ยมาตกในบ้านเอ้านี่ท่านพาไปชี้จุดเลย
ค่ะ
ตรงไหนอะไรอย่างไรคือมีทั้งกระสุนปืนเล็กยาวเนาะหรือว่าพวก เอ็ม สิบหก อ่ะโหมันข้ามมาขนาดนี้เลยอ่ะท่านผู้ชมกระสุนปืนกลคือมันจะไม่เหมือนตอนที่เป็นชายแดนไทยอีสานนะ
ค่ะ
ที่เป็นลูกระเบิดมาเลย
อันนั้นมันเป็นลูกใหญ่ บีเอ็ม
ใช
ยี่สิบ่เอ็ด เลยค่ะ
แต่นี้เป็นแบบปืนกล
ค่ะ
ปืน เอ็ม สิบหก แล้วมันถูกยิงข้ามมาโดนบ้านของชาวบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมเก้าหลังอะครับท่านผู้ชม ประชาชนเนี่ยตามรายงานนะบอกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยยังดีที่คืออพยพกันออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งแม่ทัพภาคที่สามท่านก็เอาของยังชีพนะครับถุงยังชีพสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นเนี่ยเอาไปมอบ ให้กำลังใจกับประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อนนะครับและทีนี้ความมั่นคงปลอดภัย จะสร้างให้กับประชาชนที่บ้านเขาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร
ค่ะ
คือท่านก็สั่งการเลยให้หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรนะครับซึ่งเขาก็รับผิดชอบชายแดนตรงนั้นเนี่ย ตรึงกำลังเฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงป้องกันการลุกลามอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธนะครับไม่ให้สถานการณ์ลุกลามเข้ามาฝั่งไทย ท่านเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ด้วยคือไม่ใช่ห่วงแค่ประชาชนนะเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยด้วยล่ะที่ต้องลาดตระเวนที่ต้องเฝ้าระวังนะฮะต้องรอบคอบนะระมัดระวังคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญด้วยครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นสร้างการสร้างความมั่นใจแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยในการลงพื้นที่ของแม่ทัพภาคที่สามในครั้งนี้นะคะ
อืม ครับ